เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi ครับ Mitsubishi Lancer ปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยๆเลยโฉมซีเดีย รถมือเดียวนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงางาม สภาพดีมากๆ พร้อมไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ คันนี้ ปี สองพันสิบ นะครับ เครื่องเกียร์ปกติ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ส่วนพิกัดดูรถอยู่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ภายในยังสะอาดสมบูรณ์ แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ไมล์เพียงแสนหกเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยครับ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ครับ ซี เอ็น จี จากโรงงานเลย ใช้กันอีกยาวๆ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง แม็กสวยเลยทีเดียว ยางดอกหนาใช้อีกยาวครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับท่านที่มองหารถสภาพดีไว้ใช้งานครับ คันนี้น่าสนใจมากครับ สภาพดี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ